สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับถ้าพูดถึงเลือกสลากกินแบ่งนะของคนไทยเนี่ย เราก็จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเดือนละสองครั้งคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหวยลาว หวยลาวในยุคปัจจุบันยุคโควิดออกรางวัลสามครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกสี่หนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาได้นำเสนอ รายงานพิเศษเรื่อง บ่ต้องงงหวยพัฒนาเปลี่ยนจากออกอาทิตย์ละสองครั้งมาเป็นสามครั้งสัปดาห์นี้คนลาวส่วนใหญ่จะรู้สึกงงๆ เมื่อเห็นแม่ค้าขายหวยริมทางในวันพุธและวันศุกร์ปกติจะมีแม่ค้ามานั่งขายในวันจันทร์กับวันพฤหัส จริงๆแล้วนะครับตัวแทนขายหวยพัฒนาหรือว่าหวยพญานาคและหวยอินทรี ได้แจ้งผ่านทางเพจว่านับตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกสี่จะออกเลขรางวัลสามครั้งต่อสัปดาห์ คือวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ ในระยะเวลาที่ผ่านมาบริษัทหวยพัฒนาโดยกระทรวงการเงิน ได้มีการปรับเปลี่ยนการออกรางวัลมาหลายครั้งนะเป็นระยะระยะดังต่อไปนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออกเลขรางวัลสองครั้งต่อสัปดาห์ ก็คือวันอังคารและวันศุกร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกเลขรางวัลสามครั้งต่อสัปดาห์คือวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกเลขรางวัลสองครั้งต่อสัปดาห์คือวันจันทร์และวันพฤหัส เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกเลขรางวัลหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์คือวันพุธ นับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการปรับการออกรางวัล กลับมาเป็นสองครั้งต่อสัปดาห์คือวันจันทร์และวันพฤหัส แต่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็ผ่านพ้นมาแล้วนะ จะขยับมาเป็นสามครั้งต่อสัปดาห์คือจันทร์พุธศุกร์นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นคนลาวนะครับเป็นคนไทยบางคนก็ซื้อหวยลาวเพราะว่าหวยไทยเนี่ยต้องรอเดือนละสองครั้ง แต่หวยลาวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งซื้อได้ถึงสามครั้งนะครับท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ระบาดทั่วประเทศ รัฐบาลลาวก็ออกมาตรการคุมเข้มให้ทุกคนอยู่บ้านทำการค้าขายก็ การค้าก็หยุดชะงักลงนะครับยกเว้นธุรกิจก็เรื่องเดียวแหละคือหวยแหละครับ หวยพัฒนาเนี่ยที่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน จนกระทั่งมีการขยายเวลาออกจากสองครั้งต่อสัปดาห์เป็นสามครั้งต่อสัปดาห์คือจันทร์พุธศุกร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านครับการซื้อหวยนะมันคือการเสี่ยงโชคนะครับ ออกหลายครั้งก็ใช่ว่าเราจะถูกทุกครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนออกสองครั้งคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแค่นี้หลายคนก็ ก็ต้องบอกว่าซื้อไปเยอะนะ ซื้อมากกว่าถูกนี่คือ นี่คือเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เวลาซื้อหวยก็ซื้อให้มันพอสมน้ำสมเนื้อนะครับอย่าไปทุ่มเทมากเกินไปการเสี่ยงโชค ชื่อก็บอกว่าการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับใช่ว่าเราจะ ชนะทุกครั้งไปเผื่อใจไว้สำหรับการที่ไม่ถูกหวยบ้างนะครับให้พอเหมาะผสมสมฐานะกับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยทุกคน ขอบพระคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ